ใส่แรมได้แค่สามช่อง นะครับ ทีแรก ใส่ได้แค่ ใส่แล้วมัน เปิดไม่ขึ้นภาพนะครับ จะใส่เป็นสามสิบสองกิกทั้งหมด ก็เลยแก้ปัญหาด้วย cotton bud กับยางลบสิ่งอันแรกคือ cotton bud เนี่ย ถู แรม ช่องแรมนะครับ แล้วส่วนยางลบขัดแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูเลยว่า แรมเข้าครบไหม ใส่ไปสี่สล็อตแล้ว ทีแรกใส่ ได้แค่สามสล็อต ใส่สี่สล็อตไปแล้วมัน ไม่ติดขึ้นภาพ ตอนนี้ก็ แรมครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ Task Manager Task Manager ครบเหมือนกันเลย โอเคครับ สมบูรณ์ครับ โอเคก็ ไม่มีอะไรมาก โอเคครับผม ฝันดีครับ สวัสดีครับ